ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil โลกของหญิงสาวคนหนึ่งต้องล่มสลายไปนะครับเมื่อยาที่จิตแพทย์สั่งให้เธอกินมีผลข้างเคียงกับเธออย่างไม่คาดคิดดูซิว่าหญิงสาวคนนี้จะสามารถหลุดพ้นจากยาตัวนี้ได้อย่างไรกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Side Effect เอาละครับหนังเรื่องนี้เปิดฉากในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งซึ่งมองเห็นคราบเลือดไปทั่วพื้นเลยและก็มีของขวัญวางอยู่บนเก้าอี้อย่างน่าขนลุก และฉากก็ตัดกลับมาย้อนไปในอดีตเมื่อ3เดือนก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเราได้พบกับเอมิลี่นางเอกของเรื่องซึ่งเธอเพิ่งมาถึงเรือนจำแห่งหนึ่งเพื่อพบกับมาร์ตินสามีของเธอ หลังจากพูดคุยสั้นๆเอมิลี่ก็บอกลาสามีแล้วก็มุ่งหน้าไปทำงาน และที่ทำงานเธอได้แจ้งกับเจ้านายของเธอว่าพรุ่งนี้เธอจะไม่มาทำงานเพราะว่าเป็นวันสำคัญของเธอเจ้านายก็เข้าใจและอนุมัติให้เธอลางานได้ เอมิลี่ก็ขอบคุณเจ้านายของเธอที่คอยสนับสนุนเธอในช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ ทีนี้เราได้ทราบว่ามาร์ตินที่ติดคุกเพราะว่าเขาได้ซื้อขายข้อมูลภายในอะไรบางอย่าง ในเช้าวันรุ่งขึ้นเอมิลี่มาพร้อมด้วยแม่สามีมาถึงที่เรือนจำด้วยความตื่นเต้นปรากฏว่าวันนี้เป็นวันที่มาร์ตินได้รับการปล่อยตัวนั่นเองนะครับและผู้หญิงทั้งสองก็ทักทายเขาด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขมากๆจากนั้นเอมิลี่กับมาร์ตินก็กลับไปยังอพาร์ตเมนต์ของพวกเขาและก็มีความรักต่อกันและกันหลังจากที่ต้องแยกกันมาเป็นเวลานาน ต่อมามาร์ตินเล่าให้เอมิลี่ฟังเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่เขาพบในคุกนะครับซึ่งเป็นพนักงานกองทุนป้องกันความเสี่ยงที่ร่ำรวย มาร์ตินได้อ้างว่าชายคนดังกล่าวนั้นจะได้ออกคุกเร็วๆนี้และสัญญากับเอมิลี่ว่าพวกเขาจะได้โชคลาภที่สูญไปกลับคืนมา แต่เธอดูไม่ค่อยพอใจกับคำพูดนี้ของมาร์ตินมากนัก ในเช้าวันรุ่งขึ้นเราเห็นว่าเอมิลี่ขึ้นรถเตรียมตัวออกเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งแต่ทันใดนั้นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในตัวเธอจู่ๆเธอขับรถพุ่งชนกำแพงอย่างไม่คาดคิด และในฉากต่อไปเราจะได้พบกับนักจิตวิทยาที่ชื่อว่าดร.โจนาธานแบงค์สเขามาถึงเพื่อพูดคุยกับเอมิลี่ที่รอดชีวิตมาได้โดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาเข้าใจว่าการที่เธอขับรถชนกำแพงนั้นคือเธอจงใจ และหมอคนนี้ก็สงสัยว่าอะไรกำลังทำให้เธอทรมานจิตใจแต่เอมิลี่ก็ไม่ได้ให้คำตอบอะไร โจนาธานเลยแนะนำให้เธออยู่ในโรงพยาบาลสัก 2-3 วันก่อน แต่เอมิลี่ยืนยันว่าเธอควรที่จะไปอยู่กับสามีของเธอซึ่งเพิ่งได้รับการปล่อยตัวหลังจากติดคุกมา 4 ปีเธอสัญญากับหมอว่าจะไม่ทำร้ายตัวเองอีกและยอมมาตรวจสุขภาพเป็นประจำ หลังจากที่เธอพูดอย่างหนักแน่นนะครับโจนาธานจึงตัดสินใจที่จะปล่อยเธอไปแต่หมอคนนี้ก็จ่ายยาบางอย่างให้กับเธอเพื่อช่วยป้องกันไม่ให้เธอโศกเศร้า ตัดมาไม่กี่วันต่อมาเอมิลี่ก็กลับมาหาโจนาธานอีกครั้งหนึ่งครับและนั่งบำบัดกับโจนาธานอยู่ ในขณะนั้นเธอได้เล่าว่าเธอได้พบกับมาร์ตินอย่างไรและเธอเคยไปนิวยอร์กเพื่อเรียนการออกแบบกราฟิก เธอแต่งงานกับมาร์ตินหลังจากที่พบกันเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆเมื่อประมาณ5ปีก่อนตอนที่เธออายุเพียงแค่23ปีเท่านั้นแพทย์จึงถามเธอว่าเธอเคยเข้ารับการบำบัดมาก่อนหรือไม่ เอมิลี่ยอมรับว่าเธอเคยเข้ารับการบำบัดกับดร.วิตอเรียซีเบอร์ที่กรีลิส โจนาธานถามว่าเขาสามารถติดต่อดร.คนนั้นได้หรือไม่ เอมิลี่ก็บอกว่าเธอก็ไม่รังเกียจ ในฉากต่อมาโจนาธานไปเยี่ยมวิตอเรียและดร.วิตอเรียก็เผยว่าครั้งหนึ่งเอมิลี่เคยใช้ชีวิตไฮโซหรูหรา แต่สุดท้ายเธอก็สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากที่สามีของเธอติดคุกทำให้เธอตกอยู่ในภาวะซึมเศร้า และดร.วิตอเรียก็เสริมว่าเอมิลี่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีตัวตนในสายตาของพ่อเธอ ซึ่งเป็นสาเหตุว่าการที่เธอได้พบกับนักจิตวิทยาที่เป็นผู้ชายในครั้งนี้จึงเป็นเรื่องดีสำหรับเธอ จากนั้นโจนาธานก็เล่าให้กับเธอฟังว่าเอมิลี่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาทางจิตอย่างไร วิตเลียจึงแนะนำยาตัวใหม่ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพกับคนไข้รายอื่นๆของเธอด้วย ไม่กี่วันต่อมาฉากก็ตัดกลับไปที่เอมิลี่ในงานปาร์ตี้สุดหรูหราบนเรือยอชต์กับมาร์ติน แต่จู่ๆเอมิลี่กลับรู้สึกอึดอัดและก็มุ่งหน้าไปที่บาร์คนเดียวเพื่อสั่งเครื่องดื่ม ในขณะที่เธอดื่มอยู่เธอดูเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันหนักหน่วงไปหมดเลยและก็มีอะไรบางอย่างมาครอบงำเธอ เธอเริ่มมีอาการป่วยทางจิตและร้องไห้ออกมานะครับแต่โชคดีที่มาร์ตินเข้าใจสถานการณ์ของเธอดังนั้นเขาจึงรีบดึงเธอเข้ามาก่อนและพาเธอออกไปจากที่นั่น ในฉากต่อไปเราจะเห็นว่าเอมิลี่ยืนอยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดินนะครับ โดยสายตาของเธอจับจ้องไปที่โปสเตอร์โฆษณายาตัวใหม่ และทันใดนั้นเธอก็เดินไปที่รางรถไฟอย่างไม่คาดคิดดูเหมือนว่าเธอจะฆ่าตัวตาย แต่ทันทีที่เธอเดินเข้าถึงขอบเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็รีบจับไหล่ของเธอและดึงเธอกลับมา ตัดกลับมาที่อื่นนะครับโจนาธานได้ใช้เวลาอยู่กับเดียนดรีภรรยาของเขาซึ่งตอนนี้ภรรยาของเขากังวลเกี่ยวกับการสัมภาษณ์งานที่จะเกิดขึ้น ทันใดนั้นเอมิลี่ก็โผล่ออกมาอย่างกระทันหันและอธิบายอย่างตื่นตระหนกถึงสิ่งที่เธอพยายามทำก่อนหน้านี้ เมื่อรู้ถึงความร้ายแรงของสถานการณ์โจนาธานจึงขอภรรยาของเขาและก็พาเอมิลี่ไปที่โรงแรมก่อน ทั้งคู่ก็ไปนั่งในล็อบบี้ของโรงแรมนะครับโจนาธานได้ขอร้องให้เธอไม่ให้รู้สึกหมดหวังและก็เตือนเธอว่าเธอยังมีอนาคตที่สดใสกับมาร์ติน เอมิลี่เห็นด้วยแต่เธอยืนกรานนะครับว่าเธอไม่สามารถที่จะทานยาที่โจนาธานให้ได้อีกต่อไปแล้วเพราะว่ายาตัวนั้นทำให้เธอเวียนหัวและนอนไม่หลับเลย เธอได้กล่าวถึงเพื่อนร่วมงานของเธอที่ชื่อว่าจูเลียจูเลียได้แนะนำยาตัวหนึ่งให้กับเธอและเธอก็อยากจะลองด้วยโจนาธานให้คำอนุญาตแก่เธอที่จะทดลองยาตัวใหม่นะครับ และต่อมาเราจะเห็นว่าเอมิลี่กำลังซื้อยาเอพิซ่าซึ่งเป็นยาที่เธอเห็นโฆษณาที่รางรถไฟนั้นและก็เป็นยาตัวเดียวกันกับดร.จิตแพทย์หญิงคนนั้นแนะนำให้กับโจนาธานด้วย ในอีกไม่กี่วันต่อมาเอมิลี่ดูเหมือนว่าจะดีขึ้นมากนะครับหลังจากเริ่มใช้ยาตัวใหม่ และมาตีสามีของเธอก็ดีใจมากๆที่ได้เห็นเธอมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ในค่ำคืนนั้นทั้งสองสามีก็มีความรักอันเร่าร้อนเพื่อพยายามฟื้นฟูความสัมพันธ์ของพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามประมาณเที่ยงคืนเอมิลี่ก็เปิดเพลงเสียงดังมากๆซึ่งทำให้มาร์ตินสะดุ้งตื่น มาร์ตินสังเกตเห็นอาหารเช้าที่วางอยู่บนโต๊ะซึ่งทำให้เขาสับสนอย่างมาก จากนั้นเขาจึงตระหนักว่าเอมิลี่อาจจะกำลังละเมอซึ่งอาจจะเป็นผลข้างเคียงของยาหรือเปล่า ในเช้าวันรุ่งขึ้นในระหว่างการบำบัดของโจนาธานครับมาร์ตินก็พูดถึงความกังวลในใจเขาได้พูดเกี่ยวกับการละเมอของเอมิลี่ให้กับโจนาธานฟัง ซึ่งมาร์ตินอยากจะให้เอมิลี่เลิกใช้ยาตัวใหม่นั้นแต่เอมิลี่ก็ปฏิเสธอย่างหนักแน่น เธอโต้แย้งว่าตั้งแต่เริ่มใช้ยาตัวนี้ทำให้เธอรู้สึกเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง และยังทำให้เธอสามารถมีเพศสัมพันธ์กับสามีได้ด้วย เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นโจนาธานจึงเขียนใบสั่งยาอื่นให้กับเธอเพื่อควบคุมอาการละเมอของเธอ ตัดกลับมาในเช้าวันรุ่งขึ้นมาร์ตินก็เตรียมตัวสำหรับการไปทำงานและก็บอกกับเอมิลี่ว่าเขาน่าจะย้ายไปที่ฮูสตันเพื่อทำงานใหม่ เรื่องนี้ทำให้เธอผิดหวังด้วยเหตุผลบางประการนะครับซึ่งเอมิลี่อ้างว่าเอมิลี่คิดว่าพวกเขาจะย้ายกลับไปที่กรีลิส ดังนั้นมาร์ตินจึงสัญญากับเธอว่าพวกเขาจะได้พบกับผู้คนดีๆในฮูสตันแน่นอน ไม่กี่วันต่อมานะครับมาร์ตินก็กลับมาถึงบ้านจากการเดินทางและเขาก็สังเกตเห็นของขวัญที่วางอยู่บนเก้าอี้ เขายังสังเกตเห็นโต๊ะจัดไว้สำหรับ3คนด้วยซึ่งทำให้เขาสับสนมากๆและสิ่งที่น่าตกใจก็คือเมื่อเขาไปพบกับเอมิลี่จดจ่ออยู่กับการหั่นผักอย่างมาก ในขณะที่เขาพยายามที่จะสะกิดภรรยาของเขานะครับแต่เอมิลี่ก็หันมาและแทงเขาหลายครั้งเอมิลี่แทงหลายครั้งจนผู้ชายผู้น่าสงสารคนนี้ก็ขอร้องให้เธอหยุด และไม่กี่นาทีต่อมาในที่สุดมาร์ตินก็เสียชีวิต หลังจากผ่านเหตุการณ์นี้ไปเอมิลี่ก็เดินไปที่เตียงและนอนหลับอย่างใจเย็น ในเวลาต่อมาตำรวจก็มาถึงที่อพาร์ตเมนต์แล้วก็นำศพของมาร์ตินออกไป เจ้าหน้าที่ได้ซักถามเอมิลี่เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นและก็บอกว่าสามีของเธอได้ปฏิบัติต่อเธอไม่ดีหรือไม่ แต่เอมิลี่ซึ่งดูเหมือนกับว่าเสียใจอย่างมากปฏิเสธบอกว่าสามีของเธอไม่ได้ทำอะไรเธอเลย เธออ้างว่าเธอตื่นขึ้นมาและเธอก็ไปพบกับสามีของเธอที่ตายไปแล้วเธอจำอะไรไม่ได้เลย ไม่นานหลังจากนั้นโจนาธานก็มาถึงที่สถานีตำรวจนะครับและเขาก็ตกตะลึงเมื่อรู้ว่าเอมิลี่ถูกจับในข้อหาฆ่าสามีของเธอ อัยการเคนได้ซักถามโจนาธานเกี่ยวกับอาการของเอมิลี่และพฤติกรรมล่าสุดของเธอด้วย โจนาธานก็ได้เปิดเผยว่าบางทีเธออาจจะกำลังละเมออยู่ซึ่งไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเธอ เพราะนั่นเกิดจากผลข้างเคียงของยาต้านอาการซึมเศร้าที่เธอกำลังใช้อยู่ และอัยการก็เตือนเขาว่าถ้าหากเอมิลี่เป็นฆาตกรคดีมันก็ชัดเจนอยู่แล้วไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะละเมอหรือไม่ แต่ถ้าหากเธอเป็นเหยื่อของการรักษาทางพยาบาลแล้วก็ความผิดก็จะตกมาอยู่ที่โจนาธาน ซึ่งคำพูดนี้ทำให้โจนาธานรู้สึกกลัวนะครับและเขาก็ยืนกรานว่าในความเป็นจริงสถานการณ์มีความซับซ้อนมากกว่านั้นมาก ต่อมาโจนาธานก็ไปเยี่ยมเอมิลี่ในคุกและเผชิญหน้ากับเธอได้พูดคุยเกี่ยวกับการกระทำของเธอคร่าวๆด้วย แต่จนถึงตอนนี้เธอก็ยังคงไม่สามารถจำอะไรได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสามีของเธอกันแน่ และเธอเพียงแค่พูดออกมาว่าเธอไม่อยากจะเห็นยาเม็ดใดๆอีกต่อไป โจนาธานที่รู้สึกสิ้นหวังจึงเดินทางไปพบกับดร.วิกตอเรียและสอบถามความคิดเห็นของเธอเกี่ยวกับสถานการณ์แบบนี้ ดร.วิกตอเรียก็ยอมรับกับโจนาธานอย่างใจเย็นครับว่าที่จริงเนี่ยนักบำบัดไม่สามารถควบคุมสิ่งที่คนไข้ทำได้นักบำบัดเพียงแค่ได้แต่แนะนำวิธีเท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นโจนาธานก็อย่ากังวลไปเลย ถึงแม้ว่าดร.วิกตอเรียจะพูดอย่างนี้นะครับแต่โจนาธานก็กลัวว่าเอมิลี่จะถูกตัดสินว่ามีความผิด แต่ดร.วิกตอเรียก็อ้างว่าพวกเขาจะไม่ตั้งข้อหาให้กับเธอเนื่องจากว่าเธอจำเหตุการณ์นั้นไม่ได้ ตัดกลับมาที่เอมิลี่นะครับตอนนี้เอมิลี่ได้รับการมาเยี่ยมเยียนจากแม่ของมาร์ตินซึ่งเธอเสียใจมากกับการเสียชีวิตของลูกชาย แม่ของมาร์ตินถามทั้งน้ำตาว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เอมิลี่ก็ยังยืนกรานคำเดิมนะครับว่าเธอจำอะไรไม่ได้จริงๆเอมิลี่ก็บอกว่าทุกอย่างเกิดจากยาตัวนั้นแน่ๆเธอได้แจ้งกับแม่ของสามีว่าเธอได้เขียนคำชี้แจงเพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับผลข้างเคียงของยาแล้ว ในฉากต่อไปแม่ของมาร์ตินก็ไปออกโทรทัศน์สาธารณะและก็ได้อ่านจดหมายของเอมิลี่ ซึ่งเอมิลี่ได้ขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอหวังว่าจะต้องไม่มีใครทนทุกข์ทรมานแบบเดียวกันกับเธออีกและเธอก็โยนความผิดทั้งหมดไปที่ยาตัวนั้นนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่คำแถลงการต่อสาธารณะของเอมิลี่ทำให้ชื่อเสียงของโจนาธานเสียหายเนื่องจากว่าโจนาธานอนุญาตให้เธอใช้ยาตัวนั้นนั่นเอง ต่อมาในเช้าวันรุ่งขึ้นนักข่าวแท็บลอยด์จำนวนหนึ่งก็มารวมตัวกันหน้าอาคารของโจนาธาน และนักข่าวก็ซักถามเขาเกี่ยวกับเอมิลี่อย่างไม่หยุดหย่อน ครอบครัวของโจนาธานก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกันนะครับและไม่สามารถออกจากบ้านได้อย่างสงบ แต่ที่แย่ไปกว่านั้นนะครับคนไข้คนอื่นๆของโจนาธานที่ได้รู้เรื่องอื้อฉาวดังกล่าวพวกเขาเริ่มสงสัยและไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นในตัวโจนาธานในฐานะนักบำบัด หลายวันต่อมาก็มาถึงวันพิจารณาคดีนะครับโดยทนายความของเอมิลี่ก็โต้แย้งว่าเธอไม่ได้รู้สึกตัวในระหว่างการฆาตกรรม และเอมิลี่จะต้องพ้นผิดจากข้อกล่าวหาทั้งหมดแถมโจนาธานยังให้การเป็นพยานเกี่ยวกับอาการละเมอของเธอโดยยืนยันว่าเธอไม่ได้เป็นภัยคุกคามใดๆเลย หลังจากการพิจารณาคดีที่ตึงเครียดนะครับศาลก็ตัดสินว่าเอมิลี่ไม่มีความผิดแต่เธอจะต้องถูกควบคุมตัวอยู่ในสถานบำบัดจิตเวชจนกว่าจะแน่ใจว่าเธอจะไม่ทำร้ายใครอีก ตอนนี้เอมิลี่รู้สึกเสียใจมากกับคำตัดสินและก็โทษยาตัวนั้นสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เธอก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องยอมรับการตัดสินของศาลครับ ในทางกลับกันตอนนี้โจนาธานเริ่มเผชิญหน้ากับแรงกดดันจากหุ้นส่วนของเขาแล้วนะครับหุ้นส่วนได้กล่าวหาเขาว่าเขาทำลายชื่อเสียงของบริษัทพวกเขา เพื่อล้างมลทินให้กับชื่อเสียงของเขานะครับเขาจึงค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับยาตัวนั้นและเขาก็ไปสะดุดกับบทความที่ตีพิมพ์โดยดร.วิกตอเรีย ซึ่งมีรายละเอียดเกี่ยวกับผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายของยาด้วย โจนาธานตกใจแล้วก็โกรธมากจึงรีบไปเผชิญหน้ากับเธอทันที เขาได้ซักถามเธอว่าเหตุใดไม่เคยเตือนเขาเกี่ยวกับผลข้างเคียงของยาเลย แต่วิกตอเรียกลับโทษเขาแทนที่ไม่สามารถช่วยให้เอมิลี่เลิกยาได้ในช่วงที่เธอเริ่มละเมอแรกๆ หลังจากนั้นโจนาธานก็ติดตามคนดูแลอู่ซ่อมรถ ซึ่งเป็นคนแรกที่เห็นว่าเอมิลี่พยายามจะทำร้ายตนเอง เขาตกตะลึงเมื่อรู้ว่าเธอคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วนะครับในขณะที่เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งหมายถึงว่าเธอไม่ได้ตั้งใจที่จะจบชีวิตของเธอ หรือเธออาจจะไม่เคยคิดจะจบชีวิตของเธอเลย โจนาธานรู้สึกสงสัยขึ้นมาในใจนะครับ จึงไปเยี่ยมชมที่ทำงานของเธอ และก็พยายามตามหาเพื่อนของเธอที่ชื่อว่าจูเลีย ซึ่งถ้าเราจำได้นะครับ จูเลียเป็นคนแนะนำยาตัวนั้นให้กับเอมิลี่ แต่ที่น่าตกใจคือไม่มีบันทึกว่ามีคนชื่อนี้อยู่ที่ทำงานของเอมิลี่เลย ในเย็นวันนั้นโจนาธานก็ได้รับข้อมูลที่น่าตกใจอีกครั้งจากเพื่อนร่วมงาน มีบริษัทที่เป็นคู่แข่งของบริษัทที่ผลิตยาตัวนั้น ต่างก็ตื่นเต้นหลังจากที่เห็นเรื่องราวข่าวของยาตัวนั้น ปรากฏว่าหลังจากที่บริษัทที่ผลิตยาตัวนั้นล้มละลาย คู่แข่งของบริษัทนั้นก็พุ่งสูงขึ้นในตลาดหุ้น ต่อมาในวันรุ่งขึ้นโจนาธานก็ไปเยี่ยมเอมิลี่อีกครั้งหนึ่ง และโจนาธานก็แจ้งให้กับเธอทราบว่าเขาต้องการใช้โซเดียมอะเมทัลกับเธอ ซึ่งนั่นเป็นเซรั่มที่จะทำให้เอมิลี่พูดความจริง โจนาธานก็อธิบายว่าเขาจะถามคำถามเฉพาะเจาะจงกับเธอ และจากนั้นโจนาธานก็เริ่มใช้กล้องบันทึกคำตอบของเธอเพื่อช่วยพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเธอในศาล โจนาธานก็บอกว่าหลังจากที่ใช้เซรั่มตัวนี้แล้ว เธอก็จะรู้สึกสงบก่อนที่จะรู้สึกง่วงและนอนหลับไปในที่สุด เอมิลี่ลังเลในตอนแรกนะครับ แต่เธอก็ยอมตกลงอย่างไม่ค่อยเต็มใจมากสักเท่าไหร่ หลังจากที่ให้ยากับเธอแล้วนะครับ โจนาธานก็เริ่มถามคำถามทั่วไปเกี่ยวกับเธอ ซึ่งเธอก็ตอบไปตามความจริงทั้งหมด แต่ในขณะที่โจนาธานกำลังเจาะลึกเข้าไปยังคำถามที่จริงจังมากขึ้น เอมิลี่กลับรู้สึกง่วงนอนและก็เผลอหลับไป และหลังจากนั้นโจนาธานก็แสดงภาพดังกล่าวให้กับอัยการดู และโจนาธานก็เปิดเผยอย่างน่าตกใจว่าเขาไม่เคยให้โซเดียมแอมิทัลแก่เอมิลี่เลย มันเป็นเพียงแค่น้ำเกลือเท่านั้นที่เขาฉีดให้กับเอมิลี่ ดังนั้นโจนาธานจึงสรุปนะครับว่าในการที่เอมิลี่ฆ่าสามีของเธอไม่ใช่เกี่ยวกับผลข้างเคียงของยาอย่างแน่นอน แต่เกี่ยวกับอาการจิตของเธอมากกว่า โจนาธานจึงเรียกร้องให้มีการจับกุมเธออีกครั้งหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าอัยการรู้สึกเหนื่อยล้ากับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้นะครับ และก็ไล่เขาออกไป อัยการยังอ้างว่าคดีนี้ได้ปิดไปแล้ว และการเปิดคดีนี้ขึ้นมาใหม่ คดีนี้ก็จะล้มเหลวเท่านั้น ไม่มีประโยชน์อะไร เขาจึงขอร้องให้โจนาธานยกเลิกความคิดนี้แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไป โจนาธานก็คิดว่าอัยการพูดถูก เขาจึงตัดสินใจยกเลิกคดีนี้ และเขาก็ตัดสินใจไปเยี่ยมเอมิลี่เป็นครั้งสุดท้าย แต่ในขณะที่เขาไปตรวจสอบบันทึกเข้าเยี่ยมชมนะครับ เขาก็ตกใจเมื่อเห็นชื่อของดร.วิกตอเรียอยู่ที่นั่นด้วย โจนาธานที่มีแต่ความสงสัยเต็มไปหมดอยู่ในหัว ได้เผชิญหน้ากับวิกตอเรียทันที เพื่อสอบถามว่าทำไมเธอถึงไปพบกับเอมิลี่ วิกตอเรียอธิบายอย่างใจเย็นว่าเอมิลี่ต่างหากที่โทรหาเธอในขณะที่เอมิลี่กำลังตื่นตระหนกกับอะไรสักอย่าง วิกตอเรียบอกว่าเธอรู้สึกกลัวหลังจากที่โจนาธานฉีดยาอะไรบางอย่างให้กับเธอและก็ได้ตั้งกล้องซักถามเธอต่อหน้ากล้องด้วยหลังจากนั้นวิกตอเรียก็หยิบรูปถ่ายชุดหนึ่งออกมาจากกล่อง ซึ่งรูปภาพนี้เนี่ยก็คือรูปภาพที่เอมิลี่และโจนาธานอยู่ในล็อบบี้ของโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับแต่ที่น่าตกใจคือมีรูปภาพโป๊เปลือยของเอมิลี่บนเตียงตามมาด้วย จากนั้นวิกตอเรียจึงสั่งให้คนที่แอบถ่ายภาพนี้ส่งภาพไปยังที่แมนฮัตตัน ต่อมาเมื่อโจนาธานกลับมาถึงบ้านนะครับความวุ่นวายก็ได้เกิดขึ้นทันทีซึ่งภรรยาของเขาได้เห็นภาพลามกทั้งหมดนี้แล้วนะครับ เธอกำลังจะทิ้งโจนาธานไปในขณะที่โจนาธานพยายามอธิบายอย่างสิ้นหวังว่าที่จริงเนี่ยเขาถูกใส่ร้ายแต่เธอก็ไม่เชื่อเขาเลยนะครับและก็จากไป ในค่ำคืนนั้นโจนาธานได้รับข้อความเสียงจากวิกตอเรียซึ่งขอพบเขาในช่วงเวลาสั้นๆเมื่อทั้งคู่ได้มาพบกันวิกตอเรียก็ขู่ว่าจะทำลายอาชีพที่เหลือของโจนาธานหากโจนาธานยังไม่ทิ้งความหลงใหลในการตามสืบคดีนี้อีก แต่โจนาธานเริ่มที่จะบอกว่าเขารู้ความจริงทั้งหมดในขณะที่เอมิลี่บอกทุกอย่างกับเขาในกล้องวิดีโอนั้นแล้ว ซึ่งกลยุทธ์นี้ของโจนาธานก็เข้าเป้าไปอย่างจังนะครับและวิกตอเรียก็โกรธจะจัดด้วย วิกตอเรียได้ตะโกนบอกให้โจนาธานปล่อยเอมิลี่ไปและปล่อยให้เธออยู่ตามลำพัง ในเช้าวันรุ่งขึ้นครับโจนาธานก็มาถึงที่สถาบันจิตเวชและก็สั่งเจ้าหน้าที่ว่าไม่ให้ใครมาพบเอมิลี่หรือพูดถึงเอมิลี่หากไม่ได้รับอนุญาตจากเขา จากนั้นโจนาธานก็แจ้งให้กับเอมิลี่รับทราบว่าเขาตัดสินใจที่จะให้การรักษาด้วยยาช็อกแต่ทว่าเอมิลี่ปฏิเสธที่จะทานยานั้นนะครับ โจนาธานก็เลยเล่นข้อความที่เป็นข้อความหลอกๆที่เขาบอกว่าดร.วิกตอเรียฝากมาและข้อความนี้ก็ทำให้เอมิลี่ตกใจมาก เอมิลี่ยืนกรานว่าเขาไม่ควรเป็นหมอของเธออีกต่อไป แต่โจนาธานไม่หวั่นไหวและเขาก็อ้างว่าเขาไม่สามารถถอนตัวได้เขาบอกว่าเพราะวิกตอเรียจ่ายเงินจำนวนมากให้เขามาที่นี่ โจนาธานยังบอกกับเธอว่าเป็นความคิดของดร.วิกตอเรียที่จะให้การรักษาด้วยการช็อคไฟฟ้าทำให้เอมิลี่ตกตะลึงอย่างมากนะครับ หลังจากที่โจนาธานออกไปแล้วเอมิลี่ที่เป็นกังวลอย่างมากจึงขอผู้คุมเพื่อที่จะใช้โทรศัพท์โทรหาใครบางคน แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ห้ามเธอใช้โทรศัพท์ก็เลยทำให้เธอโกรธมากๆและเริ่มกรีดร้องออกมาเจ้าหน้าที่จึงใช้ยาสงบประสาทให้เธอเพื่อทำให้เธอสงบลง ตัดกลับมาที่โจนาธานเขาได้โทรหาดร.วิกตอเรียและก็บอกว่าเขามีความคิดบางอย่างและอยากจะพบกับเธอ ในเช้าวันรุ่งขึ้นเอมิลี่ก็กำลังจ้องออกไปที่นอกหน้าต่างและเธอก็เห็นวิกตอเรียอยู่ที่นั่น แต่ทันทีนั้นความหวังของเธอก็สลายไปอย่างรวดเร็วนะครับเมื่อเธอเห็นว่าวิกตอเรียไปพบกับโจนาธาน โจนาธานบอกกับวิกตอเรียว่าเอมิลี่อยากจะไปหาผู้พิพากษาสัปดาห์นี้ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่ทราบ และคำพูดนี้ก็ทำให้ดร.วิกตอเรียเป็นกังวลมากๆ โจนาธานจึงรับรองกับเธอว่าเขามีไอเดียที่จะเป็นประโยชน์กับทุกคนแน่ๆ หลังจากที่การสนทนาสั้นๆนี้จบลงทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปนะครับ ในขณะที่เอมิลี่แอบมองอยู่ที่หน้าต่างก็เริ่มรู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ทั้งสองคนวางแผนไว้ ในเช้าวันรุ่งขึ้นโจนาธานก็มาพร้อมกับยาเพิ่มสำหรับเอมิลี่นะครับ แล้วก็แนะนำให้เธอทานยา แต่ในตอนนี้เอมิลี่รู้สึกว่าถูกดร.วิกตอเรียทรยศแล้ว เธอจึงตัดสินใจที่จะเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดในที่สุด เมื่อย้อนกลับไปในอดีตนะครับ เราจะเห็นว่าเอมิลี่เคยมีความสุขมากแค่ไหนกับสามีที่ร่ำรวยของเธอ ซึ่งเธออยากได้สิ่งไหนสามีของเธอก็ให้กับเธอได้ แต่แล้วจู่ๆ FBI ก็มาถึงอย่างกระทันหันเพื่อจับกุมสามีของเธอ ทำให้เธอรู้สึกสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป เหตุการณ์นี้ส่งผลให้เอมิลี่เกิดภาวะซึมเศร้า ทำให้เธอต้องขอความช่วยเหลือจากดร.วิกตอเรีย เมื่อเวลาผ่านไปทั้งคู่ก็เริ่มมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับ และในที่สุดก็เริ่มมีความสัมพันธ์ที่เร่าร้อน แต่ที่น่าแปลกใจคือวิกตอเรียสอนให้เอมิลี่นึกถึงวิธีการสร้างภาพจากในหัวของเธอว่าเธอกำลังมีปัญหาทางจิตใจเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันเอมิลี่ก็แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับโลกการเงินให้กับด็อกเตอร์คนนี้ฟัง เธอได้เรียนรู้วิธีการทำธุรกิจจากมาร์ตินมานะครับ และเธอก็แบ่งปันให้กับดร.วิกตอเรียฟังหมดเลย ในที่สุดทั้งคู่ก็คิดแผนออกมาที่บอกว่าเอมิลี่แกล้งทำเป็นรักมาร์ติน ซึ่งในขณะนี้เอมิลี่กำลังถูกดร.วิกตอเรียปั่นจิตอยู่นะครับ และดร.วิกตอเรียก็ทำเหมือนกับว่าเธอเป็นโรคซึมเศร้า และเธอก็คิดว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าจริงๆ ก่อนที่เธอจะฆ่าสามีตัวเอง และทั้งคู่ยังตัดสินใจที่จะปลอมแปลงผลข้างเคียงของยาด้วย เพื่อที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้เป็นผลข้างเคียงของยาแทน ทั้งสองคนจะได้พ้นข้อกล่าวหานี้ และทีนี้จะช่วยให้ทั้งสองคนสามารถจัดการกับราคาหุ้นในตลาดได้ และทั้งคู่ก็ได้รับผลกำไรมหาศาลจากการลงทุนในบริษัทคู่แข่ง และทุกอย่างคงจะสมบูรณ์แบบหากโจนาธานยอมแพ้หลังจากการพิจารณาคดี แต่ทว่าโจนาธานไม่ได้ทำเช่นนั้นนะครับ ณ จุดนี้เอมิลี่ก็เปิดเผยว่าเธอไม่เคยใช้ยาอื่นใดเลย และยาตัวที่เธอได้รับประทานก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยมีผลต่อเธอด้วย สรุปง่ายๆก็คือเธอไม่เคยป่วยเป็นโรคจิตตั้งแต่แรกนั่นเอง แต่เธอโดนดร.วิกตอเรียปั่นจิตด้วยความรักที่เธอมีต่อดร.เธอยังแกล้งทำเป็นพยายามที่จะทำให้ตัวเองตาย ซึ่งการพยายามฆ่าตัวตายนี้จะเป็นพยานว่าเธอเป็นโรคจิตจริงๆ แต่เมื่อโจนาธานได้ยินเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับ โจนาธานก็ตกตะลึงมาก และเอมิลี่ก็ขอร้องให้เขาปล่อยเธอไปเถอะ โจนาธานกำลังลังเลอยู่ว่าจะปล่อยเธอไปหรือไม่ แต่เธอก็รับรองกับเขาว่าเธอมีข้อตกลงที่ดีกว่าที่ดร.วิตเลียเสนอให้กับเขามาก ในฉากต่อไปเราจะเห็นว่าการพิจารณาคดีของเอมิลี่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่มีดร.วิตเลียอยู่ในศาลด้วย โจนาธานได้บอกกับศาลว่าหลังจากที่เอมิลี่ถูกคุมขังและได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม มันเลยทำให้เอมิลี่ไม่ได้ป่วยทางจิตอีกต่อไป เขายืนกรานว่าเธอไม่ได้มีนิสัยรุนแรงและสามารถกลับคืนสู่สังคมได้ ส่งผลให้ศาลตัดสินใจปล่อยตัวเอมิลี่เพื่อให้เธอได้รับโอกาสเริ่มต้นในชีวิตใหม่ของการบำบัดภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของโจนาธาน หลังจากได้รับอิสรภาพในที่สุด เอมิลี่ก็กลับไปที่สำนักงานของวิกตอเรีย และทั้งคู่ก็เริ่มแสดงความรักต่อกันทันที วิกตอเรียถามเธอว่าเธอบอกอะไรกับโจนาธานหรือเปล่า แต่เธอสาบานว่าเธอไม่ได้บอกอะไรเลย เอมิลี่ยังสอบถามเกี่ยวกับเงินที่พวกเขาทำจากตลาดหุ้นด้วย และวิกตอเรียก็เปิดเผยว่ามันยังปลอดภัยอยู่ใน2บัญชี บัญชีหนึ่งอยู่ในดูไบ และอีกบัญชีหนึ่งอยู่ในแกรนด์เคแมน แต่ในขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอย่างตื่นเต้นเกี่ยวกับแผนการในอนาคต วิกตอเรียก็สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างอยู่ใต้เสื้อผ้าของเอมิลี่ เธอก็กล่าวหาว่าเอมิลี่กำลังทรยศเธอหรือ เอมิลี่ก็พูดออกมาว่าวิกตอเรียไม่ได้ให้ทางเลือกกับเอมิลี่มากนัก ในขณะที่วิกตอเรียกำลังจะออกไปข้างนอก เธอก็ได้ไปพบว่าตำรวจอยู่ข้างนอกแล้ว ซึ่งตำรวจจับกุมเธอทันทีในข้อหาฉ้อโกงและสมคบคิดฆ่าคน และฉากก็ตัดกลับมาในเช้าวันรุ่งขึ้น เอมิลี่เดินทางเข้าไปสำนักงานของโจนาธานด้วยความมั่นใจ โดยคาดหวังว่าจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น แต่จู่ๆโจนาธานก็จ่ายยาให้กับเธอทำให้เธอสับสนมาก โจนาธานยังสั่งให้เธอมาตรวจปัสสาวะทุกสัปดาห์ด้วย และก็เตือนเธอว่าหากเธอไม่ปฏิบัติตาม เธอจะถูกส่งไปยังสถานบำบัดอีกครั้งตามเงื่อนไขในการปล่อยตัว เรื่องนี้ทำให้เอมิลี่โกรธมาก และเธอก็เริ่มตะโกนใส่โจนาธานที่ผิดสัญญา อย่างไรก็ตามนะครับ โจนาธานกล่าวอย่างใจเย็นว่าหากเธอประพฤติตัวเช่นนี้ เขาก็จะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะส่งเธอกลับไปยังสถานบำบัด ในขณะที่เอมิลี่เดินออกไป เธอก็ได้ไปพบกับทนายความของเธอและแม่ของมาร์ตินด้วยนะครับ ซึ่งในที่สุดแม่ของมาร์ตินก็รู้แล้วนะครับว่าลูกชายของเธอถูกฆาตกรรมโดยตั้งใจ แม่ของมาร์ตินจึงเริ่มตบเอมิลี่ทันที เอมิลี่รู้สึกหวาดกลัวจึงวิ่งหนีออกจากอาคาร แต่ก็พบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายรออยู่ข้างนอกด้วย พวกเขาได้จับกุมเธอทันทีแล้วก็ควบคุมตัวเธอไป และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จบลงด้วยการที่โจนาธานกลับมาคืนดีกับครอบครัวของเขานะครับ และเขาก็ค่อยเอาความสงบกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เขาพบกับความวุ่นวายมากมาย ในระหว่างนี้เราจะเห็นว่าเอมิลี่กลับมาที่สถานบำบัด ซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะเสียสติจริงๆแล้วนะครับ และภาพยนตร์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เอาละครับเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับเอดมินในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ